เวลาใครมาบอกว่าผิวหนังของเราถ้าฉีกขาดก็คงจะดูน่ากลัวมากๆเลยนะครับซึ่งปกติแล้วผิวหนังของเราเนี่ยจะมีความแข็งแรงมากครับแต่เมื่อสูงอายุผิวหนังของเราก็จะบางลงเกิดแผลได้ง่ายบางครั้งนะครับแค่เอาเทปมาแปะและดึงออกก็เกิดแผลฉีกขาดได้แล้วล่ะครับและถ้าเป็นแบบนี้เราควรทำไงดีครับ
สภาพผิวหนังค่ะมักจะเปลี่ยนแปลงไปตามช่วงวัยค่ะ ในวัยผู้สูงอายุค่ะชั้นผิวหนัง โดยเฉพาะชั้นไขมันนะคะ แล้วก็น้ำใต้ผิวหนังค่ะ จะมีปริมาณลดลง แล้วก็จะมีความบางแล้วก็แห้งเกิดขึ้น ความยืดหยุ่นของผิวหนังจะลดลง แล้วก็หากคนไข้นะคะ หรือว่าผู้สูงอายุค่ะมีโรคประจำตัว หรือว่าได้รับยานะคะที่ใช้ในการรักษาโรคต่างๆเนี่ยค่ะ เหล่านี้เนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อความแข็งแรงของผิวหนัง แล้วก็อาจจะมีส่วนที่ทำให้เมื่อผิวหนังแห้งก็เกิดการฉีกขาดได้ง่าย ยิ่งถ้าหากไม่มีการบำรุงหรือว่า เพิ่มความแข็งแรงให้กับผิวหนังนะคะ หรือว่าให้มีความชุ่มชื้นที่พอเหมาะเนี่ยก็จะทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการเกิดแผลพวกนี้ได้ค่ะ
แล้วการเกิดแผลผิวหนังฉีกขาดในผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงเกิดขึ้นได้อย่างไรบ้างครับ
ลักษณะการเกิดแผลผิวหนังฉีกขาด ส่วนใหญ่มักเกิดจากการกระแทก ขูดขีด การจับรั้งที่สัมพันธ์กับกิจกรรมในชีวิตประจำวัน หรือการลอกพลาสเตอร์ หรือลอกวัสดุทางการแพทย์ออกจากผิวหนัง ในกรณีที่เป็นผู้ป่วยต้องใช้วัสดุทางการแพทย์ดูแลต่อเนื่องที่บ้าน ความรุนแรงของผิวหนังฉีกขาด หรือเกิดการบาดเจ็บมีหลายระดับ เป็นได้ตั้งแต่รอยถลอก ช้ำ จนถึงผิวหนังเปิดออก ซึ่งอาจจะเปิดออกแล้ว ยังคงมีผิวหนังเหลืออยู่ หรือเปิดออกแล้วผิวหนังหลุดหายไปเลย
และเราจะดูแลแผลแบบนี้ยังไงต้องไปเย็บที่โรงพยาบาลหรือเปล่าครับ
การดูแลเบื้องต้นคือ การหยุดเลือดออก ล้างแผลด้วยน้ำเกลือ ซับให้แห้ง ถ้ายังมีผิวหนังที่ฉีกขาดติดอยู่ อย่าตัดทิ้งนะคะ ให้รั้งผิวหนังนั้นกลับมาปิดที่รอยฉีกขาดเดิมให้มากที่สุด แล้วปิดแผลด้วยวัสดุปิดแผล ร่วมกับผ้าพันแผล โดยต้องไม่รัดแน่นเกินไป หลีกเลี่ยงการติดเทปกาวเหนียวบนผิวผู้สูงอายุ เลือกใช้เทปชนิดอ่อนโยน เช่น เทปซิลิโคนจะไม่ลอกผิว เพราะเวลาลอกออกอาจจะทำให้ผิวหนังฉีกขาดได้ ปิดแผลไว้ประมาณ 3 วัน ทำแผลครั้งหนึ่ง ไม่เกิน 7 วัน แผลก็จะหายได้ หากผิวหนังฉีกขาดนั้นมีขนาดใหญ่ อาจจำเป็นต้องใช้วิธีการเย็บแผลเข้ามาร่วมด้วย ส่วนกรณีที่ผิวหนังฉีกขาดหายออกไปเลย ไม่ต้องตามหานะคะ แบบนี้ต้องใช้การดูแลแผลเปิด โดยเลือกใช้วัสดุปิดแผลที่เหมาะสม เนื่องจากมีโอกาสในการติดเชื้อได้มากกว่า ดังนั้นจึงจำเป็นต้องดูแลรักษาแผลนี้ด้วยความระมัดระวัง การป้องกันผู้สูงอายุ หรือผู้ป่วยติดเตียงที่บ้านจากแผลผิวหนังฉีกขาด สำหรับผู้ที่ผิวแพ้ง่าย ควรเลือกใช้ครีมหรือโลชั่นที่มีความเข้มข้น หรือครีมเคลือบปกป้องผิวหนังที่เรียกว่า barrier cream ซึ่งจะผสมไขมันธรรมชาติ จะช่วยคงความชุ่มชื้นของผิวหนังได้นานขึ้น การจัดสภาพแวดล้อมให้ปลอดภัย ไม่ให้มีคม หรือเสริมด้วยฟองน้ำหุ้มเพื่อกันกระแทกกับอุปกรณ์ การป้องกันในผู้ที่มีความเสี่ยงเช่น การสวมปลอกแขนหรือถุงเท้ายาวที่ไม่รัดแน่นเกินไป การจับผู้ป่วยด้วยความระมัดระวัง พยายามกระจายน้ำหนักในการดึงตัวผู้ป่วยขึ้น หรือช่วยผู้ป่วยเวลาเดิน หากจำเป็นต้องติดพลาสเตอร์หรือเทปกาว ควรทาฟิล์มเหลวเคลือบป้องกันผิวก่อน การลอกพลาสเตอร์อย่างปลอดภัย ให้ลอกแบบตลบพลาสเตอร์กลับราบกับผิว ลอกช้าๆ และใช้นิ้วมืออีกข้างช่วยพยุงผิวขณะลอกไปพร้อมกัน
นอกจากการป้องกันแผลกดทับ แผลผิวหนังอักเสบ เรื่องของการป้องกันเมื่อต้องติดวัสดุมีกาวที่ผิวหนังของผู้สูงอายุ ก็มีความสำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ การดูแลสุขภาพและสุขภาพผิวของคนเราเป็นสิ่งที่สำคัญ ยิ่งเข้าสู่วัยผู้สูงอายุแล้ว ยิ่งต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับ